สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนชลิตาจิรศิลากูล ดิฉันศึกษาอยู่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ สาม ค่ะ และในวันนี้นะคะพี่ทรายก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรที่จะพาน้องๆนักศึกษาใหม่ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์ของเรา ไปทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ในคณะ และคณะกรรมการประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปกันได้เลยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะพี่ทรายก็พาน้องๆทุกท่านมาอยู่ที่หน้าห้องคณะรัฐประศาสนศาสตร์แล้วนะคะ เพื่อที่จะพาน้องๆทุกท่านเข้าไปทำความรู้จักและสัมผัสกับอาจารย์ในคณะของเรานะคะ ที่น้องๆทุกท่านจะได้พบและได้เรียนกับท่านอาจารย์ทั้งหมดในคณะของเราตลอด สี่ ปีในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามพี่เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์แนะนำตัวกับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในปีการศึกษานี้นะคะ รวมถึงฝากแง่คิดและเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะเรียนในคณะของเราอะค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ชื่อวลัยพรนะคะ เอ่อเป็นผศเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวลัยพรรัตนเศรษฐ์มีตำแหน่งอยู่ในคณะรัฐประศาสนศาสตร์ก็คือคณบดีคณะนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็อยากที่จะกล่าวต้อนรับกับนักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยนะคะว่าเรายินดีต้อนรับด้วยความอบอุ่น แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่มีการเปิดเทอมทุกครั้ง อาจารย์ทุกคนรวมทั้งอาจารย์ด้วยเนี่ยจะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้รับนักศึกษาใหม่ อย่าง น้องนักศึกษาทุกท่านที่กำลังเข้ามาแล้วก็ เพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน เราอยากที่จะรู้ว่า รัฐประศาสนศาสตร์เป็นยังไง แต่เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันว่าอะไรคือรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็เราจะเป็นอยู่เสมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ ครอบครัวรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ทีเดียวนะคะ ตอนนี้มีนักศึกษาอยู่ประมาณพันกว่าคนที่เป็นนักศึกษาของเรา จบออกไปก็หลายรุ่นแล้วนะคะ ห้าหก รุ่น แล้วก็กำลังที่จะจบการศึกษาเป็นบัณฑิตอีก ดังนั้นน้องๆที่เข้ามาเนี่ยเราเชื่อได้ว่าเราจะดูแลพวก หนูทุกคนหรือว่านักศึกษาทุกคนอย่างดี แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เราดูแลใกล้ชิด แล้วอาจารย์ก็อยากที่จะขอให้ทุกคนเนี่ยเรียนหนังสือด้วยความตั้งใจเรียน แล้วก็มีความสุขกับการเรียน เราไม่ต้องเคร่งเครียดขนาดที่เราจะไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ อันนี้อาจารย์อยากที่จะแนะเอาไว้นิดนึง คนที่นี่นักศึกษาที่นี่รุ่นพี่ทุกคนก็มีความสุขกับการเรียนด้วยแล้วไม่เครียดจนเกินไปแล้วก็ประสบความสำเร็จสามารถทำงานประกอบอาชีพได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะอาจารย์ก็อยากเห็นอย่างนี้อีกในรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นสาขา รัฐประศาสนศาสตร์หรือสาขาบริหารภาครัฐภาคเอกชนนะคะซึ่งเป็นนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาในรุ่นนี้เป็นปีการศึกษาแรกก็ขอกล่าวต้อนรับแล้วก็อยากที่ให้ทุกคนรู้ว่าอาจารย์ทุกคนนะคะรุ่นพี่ทุกคนนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาเก่าอยู่เนี่ยดีใจแล้วก็ต้อนรับพวกเราทุกคน ด้วยความดีใจจริงๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ และตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองกับน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในมหาลัยธุรกิจบัณฑิตทุกท่านนะครับผมชื่อวันวรนามสกุลจะนูนะครับเป็นรองคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์ของพวกเราครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดนิดนึงไว้กับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาต่อในปีนี้ค่ะ
ครับผมเรียนที่นี่เนี่ยก็มีข้อดีอยู่สามอย่างนะครับก็คือหนึ่งก็คือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็สองก็คือเราดูแลพวกเราเนี่ยเหมือนกับคนในครอบครัวและอีกอันหนึ่งก็คือทางวิชาการเนี่ยพวกเราก็จะเน้นความรู้สู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นพวกเราที่ได้มาเรียนที่นี่เนี่ยก็จะได้รับทั้งประสบการณ์นะครับแล้วก็ความรู้แล้วก็ความอบอุ่นไปในตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาเรียนในที่นี้แล้วก็ถ้าจะแนะนำก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือพวกเราก็ให้ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยพวกอาจารย์และพวกเราก็จะร่วมมือกัน
ค่ะ
เรียนให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองกับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาในปีนี้ด้วยค่ะ
อาจารย์ชื่อสุชาวดีเดชทองจันทร์นะคะ หรือว่าเรียกว่าอาจารย์อุ้มก็ได้นะคะปัจจุบันอาจารย์เป็นเลขานุการคณะรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะ และอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดไว้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ ยินดีต้อนรับลูกสีม่วงฟ้าทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์แห่งความเป็นผู้นำศาสตร์ที่เรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ อาจารย์อยากจะฝากไว้แค่ว่าการเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ เป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพ นักศึกษาจะต้อง มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็จะต้องมีในเรื่องของคุณธรรม มีจิตสาธารณะที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้จักสัมมาคารวะนะคะ อาจารย์อยากจะฝากไว้ข้อคิดสุดท้ายก็คือว่าความสำเร็จมันไม่ยากอย่างที่คิด ขอเพียงแค่เราตั้งใจมุ่งมั่น แล้วเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะในวันนี้นะคะทรายอยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองกับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในปีนี้ค่ะ
ครับ ผมชื่อนายเวเนยพจนวาทินสุกรการครับ ก็เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์ฝากอะไรไว้กับน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ลำดับแรกก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ทุกคนครับ ผมคิดว่าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ได้มาเรียนที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเพราะเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยวิชาที่ว่าด้วยความเป็นผู้นำนะครับ สังคมต่อไปในภายภาคหน้าต้องการผู้นำที่มีคุณภาพที่มีประสิทธิภาพมากนะครับก็ยินดีต้อนรับแล้วเราจะได้เจอกันใน ระยะเวลาอีกสี่ปีข้างหน้านะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองกับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในปีนี้นะคะ
ครับครับ ครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์สมศักดิ์วานิชยาภรณ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์แนะนำข้อคิดในการใช้ชีวิตในมหาลัยในการเรียนการศึกษาในคณะของเรานิดนึงค่ะ
ครับ ก็ขอ แสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตทุกคนนะครับ การเข้ามาในรั้วของมหาวิทยาลัยก็คือการศึกษาในระดับอุดมศึกษา อาจารย์อยากจะฝากข้อคิด สำหรับ นักศึกษาใหม่นะครับก็คือว่าการเรียนในระดับอุดมศึกษากับการเรียนในระดับมัธยมศึกษานั้นต่างกันนะครับการเรียนในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษาจะต้อง พยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดนะครับหมั่นศึกษาหาความรู้ โดยเฉพาะนอกห้องเรียนในห้องเรียนด้วยนะครับแล้วก็นักศึกษาน่าจะมีเวลามากนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากในเรื่องของการบริหารเวลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ศึกษาหาความรู้ได้อย่างเต็มที่นะสำหรับคณะรัฐรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเป็นคณะที่มีคณาจารย์ที่จะถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการและก็ดูแลให้คำปรึกษานักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะครับ ท้ายสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงช่วยดลบันดาลให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จในการศึกษาและในชีวิต ตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกประการครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองกับน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อในปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์นิศลาใจซื่อนะคะ หรือว่าเรียกว่าอาจารย์นิดก็ได้นะคะ บางท่านเนี่ยก็เรียกอาจารย์ว่าอาจารย์แม่บ้างนะคะ หรือว่าอาจารย์พี่บ้างก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเรียกอาจารย์ว่าอะไรนะคะ ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรเดี๋ยวไปถามเขาเองดีกว่านะคะ
ชื่อจุลศักดิ์ชานรงค์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบีนะครับ ครับผมยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ และทรายก็อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากข้อคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะว่าคิดดีทำดี
พูดดีไปสถานที่ดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
คุณประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะทรายก็อยากให้อาจารย์ฝากสามคำไว้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อด้วยค่ะ
อาจารย์ให้สี่คำแล้วกันนะคะว่าเราใส่ใจคุณค่ะ
ครับผมส่วนอาจารย์นั้น คิดไม่ออกดีกว่านะครับ <laughs> ถ้าเดี๋ยวเราเจอกันแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะคิดให้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือคณะกรรมการรัฐประศาสนศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพี่ๆคณะกรรมการทุกคนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน พี่ชื่อป่าน ฉัตรชัยอยู่กัด ประธานคณะรัฐประศาสนศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก พี่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับน้องใหม่ทุกๆคน ในประจำปีการศึกษานี้ หากน้องที่เข้ามาใหม่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในการเรียน การดำเนินชีวิต หรือแม้การทำกิจกรรม น้องๆสามารถปรึกษารุ่นพี่ได้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ปี สอง ปี สาม หรือปี สี่ พี่ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้น้องทุกๆคนมาร่วมใช้ชีวิตในสถาบันแห่งนี้ และในคณะนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เจนะครับ นายกิติชัยพลศรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพรนะคะ นางสาวสิริพรสมพงศ์ค่ะ ดำรงตำแหน่งเลขานุการคณะรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ พี่เจคะพี่เจมีอะไรจะฝากน้องไหมคะ
พี่ก็อยากจะบอกว่าพี่ขอต้อนรับน้องๆนะครับ เข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ของเรานะครับ พี่พรนะครับ มีอะไรอยากจะกล่าวไหมครับ
พี่ก็ขอเป็นตัวแทนพี่ๆทุกคนนะคะ อวยพรให้น้องๆเรียนจบภายในสี่ปีค่ะ สู้ๆนะคะ
สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกว่าเมื่อก้าวเข้ามานะครับ เจ้ากับข้าคือพี่น้องกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เฟิร์นนะคะ ผันสุภาวารีชน ทำหน้าที่เหรัญญิกของคณะกรรมการคณะชุดนี้ค่ะ พี่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คณะนะคะ พี่เป็นคนเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเก็บเงินค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อท็อปณัฐภาสจริตภักดิ์ครับทำหน้าที่ประธานฝ่ายสวัสดิการครับ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีกับการเรียนครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สวัสดีค่ะ พี่ทิติรัตน์พิพัฒน์กุลกิจ หรือว่าพี่ปิ้นนะคะ พี่เป็นประธานผู้นำฝ่ายเชียร์ค่ะ พี่ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ใครที่มีความสามารถหรือมีความสนใจในด้านผู้นำเชียร์ก็เข้ามาร่วมงานกับพี่ได้นะคะ พี่ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อทิติมาหมายชัย พี่พลอยนะคะ ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ พี่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่อ้อมกอดรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อบาสอัธวิทย์อัศวเรพร ดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายศิลป์ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนครับ พี่ชื่อพี่เอ็มสุกลครับผมเป็นประธานกีฬาของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ครับถึงแม้พี่จะเป็นคนไม่ดีครับผมแต่พี่ก็มีสาระ
สวัสดีครับพี่ชื่ออ้นนะคะพลวีบุญสิทธิ์ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายนานาการครับและ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแนนนะคะ วรินทร์พรสิริวสุพงศ์ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการค่ะ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
และพี่ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่หน้าของเรานะครับ
ค่ะ และไม่ว่าน้องๆจะมีปัญหาในเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน หรือการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของเรา ก็สามารถปรึกษาพี่สองคน หรือรุ่นพี่ในคณะ หรือแม้แต่คณาจารย์ของเราทุกๆท่านได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ได้ทำความรู้จักและพบปะกับพี่ๆคณะกรรมการของคณะเราไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะพี่สายบอกได้เลยนะคะว่าพี่ๆของพวกเรานะคะที่เห็นกันไปเมื่อกี้นะคะล้วนแต่เป็นคนดีคนเก่งและที่สำคัญยังมีความสามารถและเสียสละเวลาเพื่อคณะของเรา เพื่อให้คณะมีความก้าวหน้าในงานที่หลากหลาย และพัฒนาไปสู่ปีต่อไปนะคะ อย่างไรวันนี้พี่ทรายก็ขอจบการแนะนำและพบปะท่านอาจารย์ประจำคณะและพี่ๆคณะกรรมการคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันวันเปิดเทอมนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ